สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ติดตามในส่วนของ Perfectcar Channel ของเรานะครับผม ต้องบอกเลยขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆครับผมขอบคุณทุกท่านที่คอยติดต่อผลิตภัณฑ์รถสวยๆของเรามาทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่ารับโทรศัพท์กันแทบไม่ทันกันเลยครับผม แต่เรายังรับโทรศัพท์กันได้อยู่นะครับผมท่านใดไม่ชอบโทรพิมพ์ได้นะครับผมเบอร์โทรเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ โชว์รูมของเราอยู่ที่ซอยลาซาล 87 แขวงบางนา เขตบางนากรุงเทพครับ วันนี้พบกับปักผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับผม ตามคอนเซปต์เลย ใครดูคลิปล่าสุดของผมในตัว Civic FD เอาไว้นะ ผมบอกเลยวันนี้ผมพามาชมสาย dark อีกคันเลย แต่ว่า segment รถเปลี่ยนไปครับ ปีรถเปลี่ยนไปแน่นอน เรียกว่าทุกอย่างเปลี่ยนไป แต่คอนเซปต์คือสาย dark ดำๆดุๆอย่างนี้เลยครับ คันที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับผมเป็น Isuzu ตัว 1.9 ตัว Stealth นะครับ บอกเลยคันนี้เลขสวยมาก เครื่อง 1.9 รถปี 2019 ครับ ยางเป็นปี 2019 ครับ ทุกอย่างสีดำสีเดิมโรงงานสวยๆ ไม่รู้จะเรียกว่าใหม่อะไรไปใหม่ยิ่งกว่านี้แล้วนะครับผม รถคันนี้ใหม่กริบทุกอย่างพี่ใหม่จริงๆ เลขไมล์ก็ใหม่มาก รถเป็นปี 2019 เองนะ เดี๋ยวจะเสียเวลากัน เดี๋ยวให้กล้องดูด้านหน้าก่อนเลย เอาจริงๆนะ ถ้าไฟ daytime running light มันติด มันสตาร์ทเครื่องนะ คุณจะเห็นมุมมองที่มันสวยกว่านี้มาก แต่ผมขออนุญาตอุบไว้ก่อน ใครอยากเห็นตอนสตาร์ท เดี๋ยวมาดูที่โชว์รูมกันได้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ซีนอนให้เรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะ ให้ดูด้านหน้ากล้องค้างอยู่ด้านหน้าก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไปไหนเนาะ อันนี้ครับผมด้านหน้าเต็มๆเลยนะครับ เป็นเรียกว่าหน้าดุๆเลย อย่างที่ผมบอกรถสีดำเป็นรถที่ผมชอบที่สุด มันกลางวันมันเด่น กลางคืนมันดุ เนี่ย และรวมถึงเนี่ย สเกิร์ตหน้ามาให้จากโรงงานครับผมมีเป็นตัวของ Stealth โดยเฉพาะเขาเลยนะ ก็เอาจริงๆผมไม่ได้มองว่ามันเป็นรถกระบะใช้งานเลยอะ่ะมันคือเรียกว่า เป็นรถออกแบบลุยๆรถเท่ๆรถหรูๆคันหนึ่งเลยนะดูดีไซน์ของพวกนี้สิแล้วที่สำคัญเป็น4ประตูตัวยกสูงตัว Stealth ครับผมมือหนึ่งขายกันเกือบล้านนะครับผมมือ2เดี๋ยวเรามาบอกราคากันที่หลัง อย่างที่ผมบอกว่ามันยางใหม่ปี 19 คุณใช้งานไปเลยอีกนานๆ3ปี4ปีคุณใช้ไปเลยครับ แล้วก็จากตัวพิเศษครับผมเดี๋ยวให้กล้องไม่รู้ว่าเห็นมุมมองมัน dimension มันชัดหรือเปล่า ซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยครับผมเป็นโป่งโรงงานมาให้เลยนะมาจาก body รถอย่างนี้เลยโป่งใหญ่ๆ พอโป่งใหญ่เนี่ยรถมันจะดูดุดูมีพลังครับผมมันดูเต็มมันดูใหญ่ผมบอกเลยว่าตัวจริงสวยมากนะไม่รู้ในกล้องเป็นยังไง พลาสติกด้านข้างตรงนี้ครับดำสนิทพี่รถปีเดียวเองรถไม่ถึงปีด้วยปี 2019 นะตากแดดตากอะไรไม่ได้ตากเยอะเลยครับผมใหม่ๆเลยกระจกมองข้างใหม่ๆครับมีไฟเลี้ยวตรงด้านล่างของตัวกระจกมองข้างไว้ด้วยไว้ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับมาพร้อมโลโก้ Highlander แน่นอนรถ segment นี้4ประตูอย่างนี้ตัวยกสูงแน่นอนครับแล้วก็เรียกว่าชายบันไดข้างของ Stealth นะ ของ Stealth ของตัวแต่ง จะดูว่ามันดูค่อนข้างมีมิติไม่ว่าจะเป็นพวกลายพวกนี้หรือว่าพวกแถบสีเงินอันนี้มันช่วยในเรื่องของความสวยงามได้ค่อนข้างดีครับ เกือบลืมพูดไปมันคือล้อแม็ก two-tone ปัดเงาจากโรงงานมาให้เลยครับผม มือเปิดประตูโครเมียมนะจ๊ะ ตัวกันศาสตร์โรงงานนะครับ ฟิล์มจากที่ผมดูด้วยสายตาเป็นฟิล์ม60ปะหลอดนะครับแต่เรียกว่า ตัวยี่ห้อฟิล์มโอเคครับรู้เรื่องนามิน่าครับผม อ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ดูความสวยงามด้านข้างกันก่อนนิดนึงแผงประตูพี่ร้อยเต็มร้อยไม่มีเลอะ ไม่มีเลอะไม่มีเปิดไม่มีอะไรเลย piano black เงาเงาไม่มีรอยเลยครับพี่อ่ะดูตัวก้านเปิดตัวนี้นะโครเมียมเงาเงาครับผมไม่มีรอยแทบไม่เคยได้ใช้อะไรเลย เอาง่ายๆนะเดี๋ยวผมบอกเลขไมล์ช่วงอยู่ในรถนะ พี่ซื้อรถคันนี้เถอะดีกว่าพี่ไปซื้อ รถที่เป็นรถ test ปลดระวางนะเลขไมล์ใหม่กว่ารถ test อีกผมกล้าพูดได้เต็มปากเนี่ยประตูใหม่ๆดูเลยพี่ตะคงตะเข็บครบไม่มีการทำสีไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็นเด็กก็เรียกว่าเด็กอ้อๆแรกแย้มอ่ะพี่ประมาณ20เลยอ่ะเปิดมาเลยนะ สวยครบจบทุกอย่างเลยพี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านความสวยงามตรงนี้ก่อน ด้านท้ายด้านข้างด้านข้างท้ายซ้ายแล้วก็ด้านหลังด้านหลังนี่เราก็น่าจะอยู่กันนานหน่อยนิดนึง ด้านหลังถ้าจากตำแหน่งที่ตากล้องยืนนะครับผมต้องบอกว่า ดูเต็มดูดุรถคันนี้คอนเซปต์ Stealth คือเต็มดุ ดูหรูด้วย ก็เนี่ยครับผมด้านท้ายนะกันชนท้ายขนาดใหญ่จากโรงงานให้เลยครับผมรับน้ำหนักเป็นร้อยๆโลรับได้แน่นอนครับพวกของติดตั้งมาให้จากโรงงานพวกนี้นะ มือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมเงาเงา liner ไม่มีรอยเลยพี่ ดู liner นะ liner เรียกว่าด้านหลังแทบไม่ค่อยบรรทุกเลยครับ ดู liner ไม่เท่าไหร่ดูนี่เรียกว่าดูตรงนี้ ดูตรงตัวรถนี่เลยครับผมใหม่ๆรอยไม่มีน็อตไม่เคยโดนขันไม่เคยโดนไขเม็ดอาร์คอยู่ครบรอยทำสีไม่มีครับผม แล้วผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือไฟท้ายครับ ต้องบอกว่าไฟท้ายดีไซน์ดีมากครับไม่ว่าจะเป็นถ้ามองจากด้านท้ายนะ มองจากด้านข้างมันจะมีลักษณะที่ใหญ่เต็มครับผมเรียกว่าเกือบเต็มตัว body เลยเหลืออยู่นิดเดียวเองข้อดีคือในตอนกลางคืนครับคนที่ร่วมถนนร่วมแบบคนขับรถคันนี้นะเขาจะมองเห็นได้ไกลไม่ว่าจะเป็นทั้งฝนตกหมอกลงเผื่อคุณไม่ใช้ในทางเรียกว่าในทางภาคเหนือเพราะว่าตอนนี้ใกล้ละใกล้ปีใหม่ละเริ่มวางแผนกันแล้ว ใครจะไปขึ้นเหนือขึ้นได้ลุยได้กลับอีสานกลับได้นะครับผม สวยนะผมชอบไฟท้ายไฟเบรกไฟถอยก็ทำมาให้ใหญ่สวยสวยมากเลย ป่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านขวากันดีกว่าเกือบลืมไฟเบรกดวงที่3ใหญ่นะครับเด่นเป็นสง่าตอนกลางคืนสวยมากเลยจ้ะ ล้อก็เงานะสวย ล้อ Bridgestone ยางปี 19 สัปดาห์ 19 รถเครื่อง 1.9 นะครับผมบอกเลยว่างวดนี้ 19 ไม่รู้ออกไหมนะ แต่ของเรามากัน 19 ล้วนๆคันนี้ครับผม
ใจไหมเนี่ยเราอะ
อะไรนะ
ติดใจซื้อหวยไหมเนี่ย
เลิกแล้ว2 ปีไม่เคยเล่นหวยซื้อครั้งแรกถูก3ตัวตรงๆ <laughs> ก็ได้ปุ๊บก็เลิกครับผมอย่าไปโลภกับมันต่อนะครับผมเอาเงินมาออกรถดีกว่าของเราออกรถ100 บาทก็ออกได้ซื้อหวยทีซื้อหวยก็200นะ
หวยรัฐบาลหวยรัฐบาล
ก็ใช่ก็2ใบไง2ใบลอตเตอรี่ไงครับผม โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าบอกเลยว่าภายในนี่เจริญปุระมากๆเลยเจมส์
อะไรอ่ะ
ใหม่ โอเคครับอันนี้ผมก็อยู่ในเจ้าตัว Stealth ตัว 1.9 ปี 2019 ยางปี 19 19 นะครับผมไม่ได้ใบ้แต่บอกว่า 19 มากสำหรับคันนี้นะครับผมข้างในผมบอกเลยว่าดาวิกามากๆเลยครับ
อะไรอ่ะ
ใหม่ไงครับผมเมื่อกี้เจริญปุระไปแล้วข้างในเป็นดาวิกาขอออกแบบหน้าฝรั่งฝรั่งหน่อยชอบแนวนี้
คิดอีกนะคิดอีกนะ เอาอีกนะเอาอีกนะ
ก็หรือเจ้าสุคนธวาก็ได้ครับผม
โอ้โหมีอีกอะไรอ่ะ
มีอีกอย่า
อะไรสุคนธวาคืออะไร
ใหม่ครับผมใหม่ใหม่มากครับผม
เอาให้หมดประเทศนะ
หรือว่าก็จะมีทั้งดาวิกาทั้งสุคนธวาทั้งเจริญปุระถ้ามารวมกันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะเหมือนรถคันนี้เลย
ใหม่ ใหม่ใหม่ใหม่
ผิดใหม่มากครับผมใหม่มากครับ
อ๋อ ใหม่มาก
โอเคครับผมขอลงสาระกันต่อดีกว่าแล้วครับผม โอเคครับ ก็ผมมาอยู่ภายในก็ต้องบอกว่ามันใหม่มากจริงๆครับพี่ เนื่องด้วยจากว่าตัวรถมันเป็นปี 2019 ก็มันใหม่ด้วยตัวของมันเองจริง แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคอนโซลทุกอย่าง ตัวเลขไมล์ไมล์34,000นะครับ ไมล์34,000นะครับผม ไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอรถ Perfectcar ของเรามีประวัติศูนย์เช็คได้หมดทุกคันนะครับ มีตัวปรับไฟสูงต่ำของตัวไฟหน้านะครับ รถอันนี้ใส่ใจเพื่อนร่วมถนนมากๆเลยครับท่านผู้ชม ก็คือว่ามันจะปรับระดับศูนย์เนี่ยคืออยู่ระดับ standard ปรับได้ 3 เบอร์นะ 1 2 3 1 ก็ยิ่งกดลง 2 ก็ยิ่งกดลงอีก 3 ก็ยิ่งกดลงสุด เอาไว้เวลาเราบรรทุกของนะมันไปแยงตาคนอื่นเขาเนี่ย อันนี้ช่วยลดเรียกว่าการรบกวนเพื่อนร่วมถนนของเราครับผม ไฟหน้ามีให้ ไฟตัดหมอกมีให้จากโรงงาน ปัดหน่วงเวลาที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ครับผม บอกเลยมีมาให้ค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวหน้าจอ DVD นะครับผม ต้องบอกนะคันนี้ผมเป็นคนขับมาเองครับผม ทุกอย่างใหม่จริงๆพี่ ใหม่กว่ารถ test อีกบลูทูธก็ได้ FM ก็ได้ AM ก็ได้ จอ touch screen ขออนุญาตเบาเสียงก่อนนิดนึงเนาะ จอ touch screen ครับผม เรียกว่าพลาสติกหุ้มยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับพี่ ไม่รู้ว่าจะอะไรจะดาวิกาไปกว่านี้อีกแล้ว ใหม่นะใหม่ใหม่โอเคครับผม มี multifunction พวงมาลัยตรงนี้ให้เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายครับผมรวมถึงเปลี่ยนโหมดในส่วนของ การเล่น audio ต่างๆ สามารถเปลี่ยนโหมดจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วบอกเลยที่ผมติดใจชอบในเรื่องของการขับมารถคันนี้ครับผมคือคลัตช์ของเขาคลัตช์นิ่มมากพี่มากเลยพี่จ๋าคลัตช์นิ่มสบายมาก รถเป็นรถที่ เครื่อง 1.9 นะ แต่อัตราการเร่งอ่ะผมให้มันเท่าเทียบเข้าเครื่อง2เกือบเทียบเท่าเครื่อง 2,000 นะ เพราะว่ามันอยู่ที่การรีดกำลังออกมากันด้วยครับผมระบบส่งกำลัง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุดคลัตช์ตัวเกียร์หรือว่าตัวกล่อง ECU ที่สั่งจ่ายน้ำมัน หรือว่าสั่งอากาศพวกนี้ บอกเลยว่ารถคันนี้ performance ดีมากๆเลยพี่ และที่สำคัญค่าน้ำมันพี่ประหยัดลงด้วยนะ อ่ะแอร์เป็นแอร์ทั่วไปครับผม เดี๋ยวให้ดู แต่ที่ point อยากให้โฟกัสเลยนะ เป็นของคอนโซลที่เป็นสีดำตัดเบจมาให้อย่างนี้ครับผมดำตัดเบจนะ มีโลโก้ Stealth ติดให้เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนอ่ะ ใหม่หุ้มหนังมาให้จริงๆใหม่จริงๆพี่ แล้วก็เนี่ยครับผมแผงประตูข้างโลโก้ที่คำว่า Stealth ครับผมมาพร้อมเรียกว่าสกรีนลงมาบนลาย piano black ครับผมบนลาย piano black ให้เลยเงาเงา คือจากตัวคอนโซลโทษครับตัวแผงประตูของรถจากตัวคอนโซลอ่ะมันให้อารมณ์ในเรื่องความหรู มันไม่ได้ให้อารมณ์ในเรื่องความสปอร์ตเลยนะรถคันนี้ ในเรื่องของสีนะ สีให้หรูแต่รถให้ดูสปอร์ตปนดุดันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านท้ายกันนิดนึง อ่ะ ด้านท้ายครับผมเบาะเรียกว่าเบาะไม่เคยแทบไม่เคยโดนสัมผัส บั้นท้ายกันเลยอ่ะพี่ เบาะเดิมๆครับผมสวยๆผ้ายางก็เป็นผ้ายางเข้ารูปมาให้นะครับผมโลโก้ Isuzu มีมาให้เรียบร้อยเลยครับ สีไม่ซีดไม่มีอะไรติไม่ติอะไรทั้งนั้นเรื่องภายในถ้าเต็มร้อยให้ร้อยครับพี่ไม่มีหักไม่มีติอะไรกันเลยนะกระจกมองหลังตัดแสงหลังคาเป็นสีดำเสา A เสา B เสา C เป็นสีดำให้ครับพี่บอกเลยให้อารมณ์ในเรื่องโทนหรูโทนสปอร์ตได้ค่อนข้างดีมากครับผม ที่วางแก้วมีให้สองฝั่งครบครับผม ภายในผมแนะนำต้องมาดูนะพี่ต้องมาดูหรือถ้าพี่ไม่อยากมาดูพี่ขอรูปดูเพิ่มเติมก็ได้ในเดี๋ยว มันมี contact ในส่วนของ LINE ในอยู่ท้ายคลิปเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูพี่ปะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปเปิดโปงกันหน่อยดีกว่าชมความสวยงามกับรถคันนี้กันหน่อยจริงๆคันนี้บอกเลยว่า ถ้าเป็นไว้แลกแย้มจริงๆเจ้ารถคันนี้ปะเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคครับอันนี้ผมอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับพี่ผมต้องบอกเลยว่าหน้าห้องเครื่องตัวนี้ โคตรจะใหม่เลย โคตรจะนางฟ้าจริงๆครับผม ไม่ได้พูดแค่เชิญชวนหรือว่าเรียกว่าขายฝันขายอะไรนะมาเดี๋ยวผมให้กล้องตามมาดูว่านางฟ้าของผมคืออะไรและมันนางฟ้ายังไงกันบ้างครับผมอย่างแรกที่เราเห็นในไลฟ์สดทุกไลฟ์สดที่เราเห็นในคลิปทุก YouTube นะครับผมเราจะบอกว่ารถ Perfectcar ของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมถึงโครงสร้างหลักเลยก็อย่างแรกเลยนะอ่ะพวกหมุดน็อตพวกหัวน็อตตรงนี้ครับผมไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกถอด สีคานโครงสร้างหลักเนี่ยเป็นสีเดิมๆครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถูกถอดนะครับพี่ สีเดิมๆเนียนๆกิ๊บๆโรงงานแผ่นกันความร้อนมีให้ตามอกมีมาให้ครบๆเลยนะครับ อ่ะฝากระโปรงเดิมๆเนี่ยคานหน้าพี่คานหน้าคานซ้ายคานขวาคานเดิมๆหมดเลยครับ และถ้าที่ในกล้องเห็นนะเห็นพวกสีพวกนี้อันนี้คือสีแต้ม QC โรงงานครับ ก็เขาจะแต้มมาไว้ว่าถ้าเกิดมันมีการโดนขันโดนถอดพวกนี้สีพวกนี้ก็จะหลุดออกไปรวมถึงแผ่นเพจตัวนี้ครับผมแผ่นเพจตัวนี้เดิมๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยซื้อรถกระบะนะ บางท่านเวลาเขาดูรถกันเขาจะเอามือล้วงไปจับใต้นี้ไปดูรีเวทกันต้องใช้ความสัมผัสภาพไม่สามารถเห็นได้ครับผมว่า ตัวรีเวทมันมีการโดนขยับไหมหรือว่ามันมีการเลื่อนไหมบอกเลยนะครับผมที่ Perfectcar ทุกอย่างโครงสร้างหลักพวกนี้ต้องเดิมครับผมต้องดีไม่งั้นรถอยู่ที่ Perfectcar ของเราไม่ได้ส่วนเรื่องเครื่องคุณหมดกังวลไปเลยครับใหม่ขนาดนี้ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรแน่ผมการันตีเพราะผมเป็นคนขับมาเองกับรถคันนี้นะครับผมเนี่ยดูสีติ๊กเกอร์ QC ตามพวก แหวนพวกเข็มขัดรัดท่อพวกนี้ดิทุกอย่างครบหมดเลย คือ warranty โรงงานคุณก็เหลือด้วยสำหรับรถคันนี้นะเพราะเขารับประกันให้3ปี 100,000 โลอยู่แล้วครับผมจากโรงงานตีเพชร แล้วก็ประกัน Perfectcar ของเราก็มีปะเดี๋ยวเราไปสรุปสินสอดแล้วก็รายละเอียดที่ลูกค้าจะได้กันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็เห็นความสวยงามความใหม่กันไปแล้ว ผมต้องบอกว่าใหม่กว่านี้ก็รถ test โชว์รูมแล้วครับพี่ ก็รถคันนี้ปี 19 ครับ เครื่อง 1.9 ยางเป็นปี 19 สัปดาห์ 19 เหมือนกันครับพี่ สินสอดคันนี้นะครับ 697,000 บาทครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า 697,000 บาทครับ อันนี้ยังไม่รวมโปรโมชั่น top up นะครับผม โปรโมชั่น top up คือพี่วางเงินจองเท่าไหร่ พี่ก็ได้ส่วนลดกลับคืนไปเท่านั้นครับ อันสูงสุดเต็มที่ 20,000 บาทครับ เท่ากับว่าพี่วาง 20,000 ผมลดให้อีก 20,000 รวมกันไปแล้วก็เป็น 40,000 ครับ ราคารถคันนี้จะอยู่ที่ 657,000 บาทเท่านั้นครับผม ลูกค้าท่านใดอยากดูว่าได้ตัวเองเนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษไหม เรามีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ครับ ออกรถ 100 บาท พี่ก็ได้ดอกเบี้ยนี้เหมือนกันนะครับผม พี่ไม่จำเป็นต้องวางเงินดาวน์ 30% ผ่อน 48 งวดไม่ต้องครับพี่ พี่ออกรถ 100 บาท พี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนี้ ก็ถ้าใครออกรถ 100 บาทเนี่ย ค่างวดก็อยู่ประมาณ 13,000 13,000 13,000 ถึง 12,000 ถึง 14,000 ผมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า แล้วแต่แคมเปญแล้วแต่พี่เลือกแคมเปญได้เลยนะครับผม ก็ออกรถ 100 บาทก็ออกได้ จัดเต็มก็ออกได้ครับผม สุภาพสตรีขับได้นะ สุภาพบุรุษขับได้ แต่ส่วนมากจะเป็นสุภาพบุรุษซะมากกว่านะ ก็ใครสนใจอยากดูรถคันนี้นะครับผมเข้ามาได้เลยบางนาลาซาล 87 ครับ นอกจากนี้ของแถมเรายังมีให้ท่านครบถ้วนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น 1 การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องความไส้กรอง 2 บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงจาก W Smart นะครับผมที่เราซื้อความคุ้มครองให้กับท่านมาเลย ส่วน 3 นะครับผมก็คือการขัดเคลือบสีให้ 4 มีการตรวจเช็คความพร้อมระบบเครื่องยนต์ต่างๆครับผมช่วงล่างระบบไฟทุกอย่างวันรับรถรถของท่านต้องอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานครับเรามีใบสคบควบคุมผู้บริโภคให้ท่านด้วยเราไม่มีการเอาเปรียบกันครับผมคุณไว้ใจซื้อของกับเราคุณต้องได้ของที่ดีที่สุดกลับไปจริงๆครับผม แล้วก็ใครอยากดูรถคันนี้ติดต่อมาทางผมได้ทางปาร์คได้นะ 1 ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้นะครับผม 2 เป็นเบอร์โทรติดต่อทางด้านนี้นะครับผม 3 แอดเรียกว่าอะไรนะ QR code QR code ครับผมสแกนไปขึ้นไลน์จะมีแอดมินคอยตอบคอยดูแลท่านอยู่นะครับผม 4 เบอร์โทรก็เมมไปก็เป็น ID Line เหมือนกันครับผมแต่รถสวยๆอย่างนี้ผมแนะนำว่าโทรเลยครับพี่ถ้าพี่ไม่โทรมัวแต่พิมพ์เนี่ย มันจะไปนะจ๊ะพี่รถปี 19 ยาง 19 เครื่อง 1.9 ราคา 697 ครับ แค่นี้เองพี่ผ่อนสบายออกรถ100 บาทพี่ออกได้พี่อยากดาวพี่ดาวได้100 บาทพี่ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษได้เหมือนกันครับผมถ้ายังไงใครสนใจเรียกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับผมบอกเลยว่าสาย dark คันนี้ก็ เป็นลูกรักของผมคันหนึ่งนะผมโอเคกับมันมากเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีรถมาเข้าใหม่กันอีกหลายคันเลยจะได้ไม่พลาดครับยังไงวันนี้หมดเวลาของปักแล้วขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนครับใครสนใจอย่าลืมนะพี่เบอร์ขึ้นไลน์นะอย่าลืมนะเบอร์โทรได้นะยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ